สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2565 นะคะ
9 9ก็ 25
เรามาเยี่ยมสวนป่าเปียกนะคะ แปลงนี้คือใส่ยังไงนะป๋า
4 วัน ฝังโคน4 เมตร
ค่ะ
แล้วก็ น้ำยา2 กิโล
ค่ะ
แล้วก็ไอ้นั่นผมใส่ไป
หนึ่งกระปุก
20 เม็ด
อ๋อ20 เม็ด
มาถึงขาดไป5 เม็ดผมลองใส่ก่อน
ค่ะ
แล้วตอนหลัง พอหมดจากชุดนี้ปั๊บผมใส่1 ขวดต่อน้ำ1 ขวด ต่อน้ำ 2 กิโล
2 แกลลอน
แต่ที่กำลังฉีดอยู่นะ
แล้วใช้น้ำ1,000 ลิตร
น้ำ1,000 ลิตร
ค่ะ
อันนี้ก็ฝังไป4 เมตรแล้วก็ฉีด
แล้วปรากฏว่าผ่านไปแค่วันนั้นวันที่เท่าไหร่ที่ฝัง
ที่ 9
ที่9แล้วก็เริ่มทำวันที่10พอเรามาวันที่ 9
เริ่มทำวันที่10 11 12 11 12อ่ะ
ครับเริ่ม
แล้วใช่
แล้วจนถึงวันนี้ปรากฏว่า
กี่วันแล้วเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะ
นี่ไง ดูเดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดูนะคะ
มันมีแทงยอดออกมา
นี่
แทงยอ
ป๋าบอกนี่เห็นไหมวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาดู
แทงยอด
ได้ฉีดดูทุกวัน
ขี่ดูทุกวัน
เราดูผลงานก่อนว่ามันออกจริงก็เปล่า
เนี่ย
นั่นนะ
ทลายแทงกระปุกเขียวเนี่ยออกมาเต็มเลยค่ะ แทบจะทุกต้นเลยป๋าบอกว่าไงไม่ได้ชมยา
ไม่รู้เป็นที่ยาเป็นที่ อะไรนะ
<laughs> มันปุ๋ยดีอยู่แล้ว มั่นใจได้ 100% เลยค่ะ
ดินเขาก็ดีด้วย
สวยเลยพอแต่งออกมาแล้วสวยเลย
นั่นแหละ
โปร่งเลยอ่ะ
เนี่ยโป่งเลย
อากาศจะดีขึ้น
อันนี้คือ แต่งแล้วเดี๋ยวป๋าจะเอารถมาอีกออกรถมาอีก2 คัน
ไม่ใช่ละเอารถมาพวนเลยไงค
ทวน
ควร
ือปรับให้มันละเอียด
อ่า
ไม่ให้หญ้ามันขึ้น
ใช่
แต่เราจะไม่ฉีดยา
ครับ
ดีค่ะ
ดีดี
ไม่งั้นลากเสียหมด
สวยถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะดีกว่านี้อีก
เนี่ยดู ทุเรียนที่ว่ามันอยู่ในป่าปาผม
เยอะนะเนี่ย
อันนี้
เยอะ
ทุเรียนที่
หลงอยู่
หลงอยู่ก็ถือว่าเยอะนะคะ เนี่ยออกลูกด้วย
แล้วผมก็ฉีดไอ้นี่ไปด้วยนะ
ฉีด
ปุ๋ย
ฉีดน้ำยา
ด้วยใช่ไหม
น้ำอ๋อได้ด้วย
ไปด้วย
ป๋าเปียก
ดีเลยครับดีเลย สวยเลยอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อยๆนะคะป๋าท่านอาจารย์ก็บ่นคิดถึงอยากมาหา <laughs> โอเคค่ะ
โอ้ อาจารย์มาผมอายเลยอาจารย์หนุ่มมาผมอ่ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะป๋า